สวัสดีครับ ไปเจอข่าวช่องแปดนะครับ วันนี้วันที่เก้าเนี่ยเขาเพิ่งออนไลน์มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ตำรวจทางหลวง จับ รถ Fortuner และ Mitsubishi Space Wagon นะครับ พาต่างด้าวหนีเข้าเมือง นะ ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทางหลวงด้วยนะครับ ก็สรุปว่า คนไทยนี่แหละนะครับคนไทยเองนี่แหละเห็นแก่ดูตัวเห็นแก่ได้ ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับ เฉลี่ยหัวละแปดร้อยบาทนะครับคันหนึ่งก็สิบกว่าคนคันหนึ่งก็ แปดพัน กว่าบาท คุ้มไหมล่ะกับการต้องติดคุกนะครับ ไม่รู้รถยนต์เนี่ยโดนยึดริบทรัพย์หรือเปล่านะครับไม่คุ้มนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกวันนี้นะวันนี้เนี่ยเจ้าที่เขาเริ่มกวดขันแล้วก็จริงจังกับ ต่างด้าวนะครับ ท่านไม่มีโอกาสรอดหรอกครั้งแรกท่านรอดท่านอาจจะกระหยิ่มลำพองใจว่ารอดครั้งสองสามพลาดแน่นอนอย่าอย่าประมาทเพราะนั้นอย่าไปยุ่งเลยนะครับเอารถไปวิ่งงานอย่างอื่นดีกว่านะครับไปรับจ้างขนต่างด้าวแบบนี้มันไม่คุ้มนะครับ ติดคุก รถดูสินะครับขอบคุณช่องแปดนะครับขออนุญาตช่องแปดเอาคลิป มาขยายหน่อยนะครับขอบคุณนะครับน้องๆก็ลองดูเนื้อหาของข่าวแล้วกันขอบคุณทุกท่าน
ทางหลวงเอะใจครับเห็นรถ เอส ยู วี หรือว่ารถอเนกประสงค์สองคันขับผ่านไปอย่างเร็วฟิวนะแล้วดูทรงแล้วเหมือนขนอะไรมาหนักๆในรถก็ไม่รู้ก็เลยขับรถไล่ตามจับคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าในรถมันมีอะไรอยู่ครับ
จอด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 
นี่ไงครับเดินก็ลง ลงมาจากรถทีละคนสองคนแรงงานต่างด้าวเถื่อน เนี่ยครับ ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจทางหลวงนะครับพบรถ เอส ยู วี สองคันขับผ่านมาด้วยความเร็วแล้วก็ดูทรงแล้วรถขนอะไรมาหนักๆก็เลยขับรถไล่ตามไปกระชั้นชิด พบว่าคันแรกเป็นรถ Toyota Fortuner สีเทาอีกคันหนึ่งเป็นรถ Mitsubishi Space Wagon สีขาว นี่พอตามไปถึงใกล้ๆครับตำรวจก็เปิดไฟกระพริบแล้วก็พูดออกทางไมโครโฟนเรียกให้รถทั้งสองคันหยุดครับ พอหยุดเสร็จปุ๊บก็ขอตรวจสอบนี่เปิดท้ายรถออกมาปรากฏว่ามีคนเดินลงมาจากรถนะครับอย่างที่บอกไปทีละคนสองคนในรถ Fortuner นี่มีทั้งหมดสิบสองคน คนขับชื่อว่านายสุรกิจวารีอายุสี่สิบห้าปี ส่วนมิตซูบิชิคันสีขาว ขนกันมา สิบเอ็ด คน คนขับก็คือเจริญพิมพ์ศิลาลัยอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ก็เลยคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักสภ.แก่งคอยจังหวัดสระบุรี รวมแล้วมีแรงงานต่างด้าวเถื่อน ยี่สิบสาม คน ไม่มีใบอนุญาตไม่มีพาสปอร์ตด้วยนะครับ สอบถามคนขับรถทั้งสองคันก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานช่วงบ่าย ในไข่ซึ่งเป็นคนรู้จักกันเนี่ยก็โทรมาบอกว่าให้ไปรับแรงงานต่างด้าว ยี่สิบสาม คนที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อหนีหนีน้ำ แล้วเข้ากรุงเทพ
ให้ไปส่งปลายทางก็คือกรุงเทพ
หนีน้ำผมว่าน่าจะหนีน้ำท่วม
แต่ยังไม่ได้บอกพิกัดชัดเจนบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพอถึงใกล้ๆกรุงเทพเดี๋ยวบอกอีกทีนึงฮะ
อ๋อแล้วจะหางานทำกรุงเทพ
ให้ขับไปส่งพวกนี้ที่ไหน
ท่วมเยอะไหมรู้เลย
ได้ค่าจ้างต่อหัวเนี่ยก็คือหัวละแปดร้อย
เยอะ เท่าที่รู้เยอะ
โอ้คูณยี่สิบสามไปสิ
เยอะ อ๋อพวกนี้หนีน้ำท่วมเนาะ
เอาจริงๆเนี่ยเขาแบ่งกันคนละครึ่งใช่ป่ะ
อ๋อเพื่อจะไปหางานทำ
อืม
รวมๆกันได้คนหนึ่ง
ลักษณะคือเราไม่ได้ทำครั้งแรก
ตกไม่เกินหมื่นอ่ะ
อืม
ที่ขนกันมาเนี่ย
ครั้งที่สอง
คันหนึ่งสิบสองคนคันหนึ่งอีกคันหนึ่งสิบเอ็ดคนเนี่ย
อันนี้พี่ไปรับจากที่ไหนมา
อืม
ได้คันหนึ่งเนี่ยไม่เกินหมื่นนะ
นครสวรรค์ที่เดียวกัน
แล้วไม่คุ้มจริงๆคุณผู้ชมครับคือแน่นอนว่าถ้าไม่ถูกจับเนี่ยมันอาจจะ
เอาไปส่งที่ไหน แต่ยังไม่รู้จุดหมาย
อ่ะก็พอที่จะไหวอ่ะหมื่นหนึ่ง
อืม
ก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ขับรถจากนครสวรรค์เข้ากรุงเทพเท่านั้นเอง
กี่คน รับมากี่คน สิบสามครับสิบสามคนเนาะ
ขณะที่ชาวเมียนมาให้การยอมรับครับบอกว่าลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติเดินเข้ามาทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็มาขึ้นรถที่ พวกในหน้าอะไรพวกนี้ที่เขาจัดหาไว้ให้ เสียค่าหัวมาทำงานในประเทศไทยอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ
อืม
สองหมื่น บาทนี่ต้องถูกส่งตัวกลับบ้านไปโดยปริยายเลยเพราะว่ามันผิดกฎหมายไง สุดท้ายตำรวจก็แจ้งข้อหาคนขับรถทั้งสองคันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวแรงงานต่างด้าวพวกนี้ก็คงจะต้องผลักดันกลับบ้านเกิดกันต่อไปอ่ะ
ค่ะ
อืม